ใครไม่อยากเสี่ยงตับแข็งตับอักเสบต้องดูคลิปนี้เลยครับสำหรับใครนะครับที่มีอาการเจ็บชายโครงด้านขวา มีอาการผะอืดผะอมเหมือนอาหารไม่ย่อย นอนแล้วแน่นบริเวณหน้าอก มีค่าตับสูงค่าตับเกิน มันจะมีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าลิเวอรีนครับซึ่งสารสกัดตัวนี้ตรงตัวเลยครับ liver แปลว่าตับ lean แปลว่าการเอาของเสียออกลิเวอรีนแปลว่าการดีท็อกสารพิษออกจากตับนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับจะช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในตับทำให้ตับเนี่ยขจัดสารพิษออกได้ดีสำหรับใครที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ ชอบกินอาหารพลังงานสูง และยิ่งบางคนทำงานหนัก นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้ทำลายเซลล์ตับทั้งสิ้น และเมื่อเซลล์ตับถูกทำลายครับ ผังผืดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสมานแผล และเมื่อถูกสร้างสมานแผลเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตับจะเริ่มอักเสบครับ และเมื่อเริ่มอักเสบแล้ว สิ่งเหล่านี้จะทำให้ตับแข็ง และเป็นโรคตับในอนาคตนั่นเองสำหรับใครที่กลัวจะเป็นมะเร็งตับในอนาคต แนะนำให้รีบดูแลตัวเองเลยนะครับ เพราะในลิเวอรีนครับสารสกัดตัวนี้เขารับจบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเอาของเสียออกจากตับ การลดไขมันพอกตับ การลดการเกิดโอกาสโรคตับแข็งหรือโรคมะเร็งตับในอนาคต ซึ่งสารสกัดลิเวอรีนตัวนี้ครับมีอยู่แล้วในผลิตภัณฑ์เบต้าลีฟนะครับเป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลที่ประเทศเกาหลีถึง 3 ปีซ้อน ในหัวข้อผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงตับ และช่วยขจัดสารพิษออกจากตับนั่นเอง